สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 โมงกว่าๆนะผมอยู่บริเวณถนนพระราม3นะครับ ตรงหน้า ตรงนี้ด้านที่ผมจอดอยู่คือหน้าโรงแรมเจ้าพระยาริเวอร์ไซด์นะครับ นะจำชื่อไม่ผิดใช่ป่ะไม่ใช่หรือว่าเขาเรียกริเวอร์ไซด์เนาะ นะครับก็เลยวันนี้ มาฉีด ผมมาฉีดวัคซีนนะครับที่มอการค้านะครับแล้วก็กลับมาแวะที่บ้าน หลังจากนั้นก็เลย มาทำธุระนะครับแล้วก็ วิ่งผ่าน แถวๆนี้นะครับก็เลยแวะแล้วก็อยากมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็อยากมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วเป็นยังไงนะครับก็ ถ้าที่ขับรถ วิ่งในกรุงเทพวันนี้นะผมก็ ไม่เคยได้เข้ามาขับเข้ามาหรอกนานโม้ยนานจริง นะครับแล้วก็ ยังไงอะ ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างในกรุงเทพนะครับก็ได้เห็นนะครับ ว่ามันเงียบนะมันเงียบจริงๆมันเงียบมากเลยอะแบบ เป็นวันที่ปกติเนี่ยวันเสาร์เนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าโหคึกคักเนาะ ค้าขายของกินอะไรอย่างเงี้ยตามถนนหนทางเนี่ยจะมีคนเดินไปเดินมาเพื่อจะจับจ่ายซื้อของใช่ไหมแต่ ถ้าที่ผมดูนะ ส่วนเส้นสีลมนะครับ เงียบเลยไม่มีฝรั่งผมไม่เห็นฝรั่งเลยเนาะปกติสีลมนี่เป็นอะไรที่แบบ แถบพัดพงแถบอะไรเนี่ย เห็นฝรั่งเดินนะนี่เงียบตั้งแต่แยก เอาง่ายๆผมขับรถมานะครับจากมอการค้าวิภาวดีรังสิตใช่ป่ะ แล้วผมก็วิ่งเข้ามาเส้นตรงดินแดงแล้วก็เข้าตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็ได้เห็นบรรยากาศใจกลางกรุงเทพว่ามันเงียบจริงๆเนาะ รถก็วิ่งแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรถน้อยเนาะ เส้นพญาไทก็วิ่งได้ก็พอมาเข้าตรงสยาม นะ ไม่ค่อยเห็นคนวัยรุ่นเดินกันเลยเนาะไม่มีเลยเนาะ เพราะแน่นอนอยู่แล้วแหละครับช่วงนี้เขาเคอร์ฟิวแล้วก็เป็นช่วงที่แบบ ป้องกันสูงสุดเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากออกมาเดินเที่ยวหรอก แล้วก็เส้นสีลม นี่เป็นอย่างย่านธุรกิจใช่ไหมไม่มีเลยนะฝรั่งผมไม่เห็นเลยเนาะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ แล้วก็มาถึงเข้ามาตรงบางรักย่านค้าขายย่านอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า ยังไงอะ คนก็แบบ ไม่ค่อยแน่นอะไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ พอถึงบางรักปั๊บผมเข้าถนนเจริญกรุงนะ แล้วก็มาดูมันก็ อย่างว่านะร้านรวงที่ผมเห็นก็แบบว่า เงียบปิดไปซะส่วนใหญ่นะครับแต่ที่ผมเห็นแบบคึกคักมากๆเลย คือ รถมอเตอร์ไซค์ของพี่ๆไรเดอร์นะครับอันนี้บอกไว้เลย เยอะมาก ทุกยี่ห้อ จะเอาอะไรอะครับถ้าที่ผมเห็นนะ Grab Line Man Food Panda Robinhood อะไรอีกเนาะที่เห็นใน Lalamove โอ้โหวิ่งกันแบบ ผมว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงเวลาทองของไรเดอร์จริงๆนะที่เขามารับงานตรงนี้ นะแล้วอีกอย่างผมอ่ะ ก็เคยผมสมัคร ลง เป็นไรเดอร์ของ Grab นะครับกับของ Line Man ก็ เชื่อไหมว่าสมัครลงปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับ ต้องรออีกประมาณผมรอประมาณ เกือบ2 อาทิตย์ได้มั้ง นะครับ Grab โทรมาหาผม หลังจากนั้นอีกวันถัดมา Line Man ก็กิ้งมาหาผมว่าโอเค ผมแบบผ่านกัน เรียกว่าอะไรอ่ะผ่านข้อทดสอบของเขาแล้วแล้วก็ เขาอนุมัติให้ผมมาเป็นไรเดอร์ให้กับเขาได้ อันนี้ของ Line Man นะ แต่ ของ Grab เนี่ยอาจจะมีขั้นตอนที่แบบ มากกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่า เขามีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับนี่ทางนั้นทาง Grab โทรมาผมเองนะ ผมก็เลยตอนนี้ผมยังไม่รับอะไรทั้งสิ้นตอนนี้แต่ว่า แค่ดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์ไปก่อนว่า เป็นยังไงเพราะว่า ตัวเองอ่ะทุกวันเนี้ยบ้านเกิดผมอยู่กรุงเทพนะครับแต่ว่าผมมาย้ายมาอยู่แถว สมุทรสาครนะครับก็เลยถ้าจะรับงานจริงๆเนี่ยเป็นไรเดอร์เนี่ย ผมก็วิ่งได้แค่ในช่วงของ แถบสมุทรสาครอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็เลยมองว่าธุรกิจอื่นเนี่ยแย่หมดแต่ผมมองว่า ธุรกิจเรื่องการขนส่งอะนะ โลจิสติกทั้งหลายอะไรพวกเนี้ยนะอย่างเนี้ยหรือว่าอย่างระดับเล็กๆอย่างเงี้ย ผมว่าไม่เล็กนะ Grab อย่างเงี้ยอย่างพวกขนส่งอาหารขนส่งอะไร ตอนนี้เป็นปีทองของพวกเขาเลยนะผมว่านะเขาแบบ ยิ่งขยันเท่าไหร่เขายิ่งสามารถทำเงินได้เยอะมากขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า นะตอนนี้คนหันมาขับรถแบบนี้กันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าอะไร หนึ่ง อันนี้เหตุผลส่วนตัวของผมนะถ้าที่ผมคิดนะ หนึ่งอาจจะเกิดจากเขาตกงานใช่ไหม เอาง่ายๆอย่างคนทำงานกลางคืนอย่างเงี้ย หลายแบบมากอะ พนักงานเสิร์ฟพนักงานบาร์นักดนตรีอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยกลางคืนไม่มีงานให้ทำรายได้ก็ไม่มี แล้วทำยังไงอะครับ ก็ต้องหางานเพิ่มใช่ไหม ก็ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าก็มีอะอย่างผมอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนผมก็เป็นพ่อค้าก็มี บางคนก็ไปขับรถส่งเอกสารก็มีแบบมีรถปิกอัพอย่างเงี้ยไปแบบ ไปของอะไรแฟชใช่ไหมของพวกไอ้อะไรวะ มีอยู่นั้นน่ะบริษัทใหญ่ๆอ่ะ ที่ส่งเอกสารส่งของทั้งหลายเนี่ยก็ไปอย่างนั้นไปก็มี และส่วนที่สามที่ผมเห็นก็คือไปขับเป็น LINE MAN ไป Grab ก็มีนะนี่นั่นอีกส่วนหนึ่ง คือตอนนี้ผมมองว่าทุกๆชีวิต ดิ้นรนกันน่าดูเลยนะครับ เพื่อให้ได้เงินนะอันนี้ ผมก็คนหนึ่งเหมือนกันที่ต้องดิ้นรนนะครับ คือ ผมเข้าใจนะว่า มันเป็นภาวะที่จำเป็นที่เราจะต้องปกป้องตัวดูแลตัวเราใช่ไหมไม่ว่าเรื่องของโควิด -19 เนี่ย ถ้าคุณไม่โชคร้ายไม่ไปติด แล้วก็เสียชีวิต ก็ถือว่าโชคดี แต่ในความโชคดีคุณก็ยังมีเคราะห์อยู่เพราะว่ารายได้คุณไม่มีมากพอเหมือนเมื่อก่อน แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงเหรอ ก็ต้องดิ้นรนใช่ไหมต้องขายของนะครับ ไม่งั้น เอาเงินที่ไหนอ่ะก็เหมือนที่ผมเคยพูดให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วว่า ตัวผมเองก็ยังต้องขายของตลาดนัด หรือไม่ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้เงิน ทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังจะเริ่มบทบาทใหม่ตัวเองอาจจะไปเป็นไลน์แมนนะครับ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ คือพร้อม คืองานรอผมแล้วอะแต่ผมยังไม่ได้กดรับงานนั่นเองนะครับ เขาให้เวลาผมแค่7 วันนั่นนะถ้าผมไม่รับงานก็คือผมก็หลุดจากโคจรเขาปิดระบบไปนะ ก็ ศึกษาอยู่ว่าจะต้องทำยังไงนะ ก็ดู YouTube แล้วก็จดเลคเชอร์เอาเหมือนเราเรียนในหนังสือ อันนี้ผมจะบอก trick นิดนึงนะสำหรับทุกคนนะ ส่วนตัวผมอะ เรื่องเรียนเนี่ยผมเป็นคนหัวดี แต่สมัยเรียนนะผมโคตรขี้เกียจเลย แต่พอเราแก่ตัวขึ้นเนี่ย เราคิดว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุด ก็คือ ต้องจด ใส่ lecture note ไว้ จดดีกว่าเราจำนะครับจำไม่เลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณฟังแต่คุณไม่จด ไม่สามารถมาสักเรียกว่าอะไร มา mark สมองเราได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรต้องจำแต่ถ้าแค่คุณดูแล้วคุณแค่ผ่านตาไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่จำหรอก ให้ดูยังไงกี่รอบมันก็จะจำได้แต่จำไม่เยอะเห็นป่ะ ผมก็นี่แหละศึกษาแบบนี้เลยนะ นี่คือตัวตนผมเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ ผมเริ่มทำอะไรวะ eBay สมัครทำพวก เว็บไซต์ต่างๆเรื่องค้าขาย ผมก็ทำแบบนี้จดหมดเปิด YouTube จดเลยนะ แล้วมันได้กับตัวเรานะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรา มีความจำมากขึ้นนะครับ อันนี้ทริคเล็กน้อยนะ ส่วนเรื่องขับไรเดอร์เนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็ จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ไปขับนะ ก็มาบอกต่อๆกันแล้วกันเพื่อนๆนะที่ อาจกำลังจะมองช่องทางเราอยู่ ถ้าเพื่อนๆมีรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวหรือว่า รถมอเตอร์ไซค์นะ ผมแนะนำนะสมัครทิ้งไว้เลย ชั่วโมงนี้ นอนอยู่บ้านไม่ได้ตังค์นะครับ ออกนอกบ้านล้อหมุนได้สัก100-200นี่ก็ดีแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยขายของอ่ะ มันก็เหนื่อยใช่ป่ะไหนเราต้องมานั่งทำของไหนเราต้องมานั่งตั้งร้าน มาขายมาเก็บสารพัดเหนื่อยได้กำไรไหม ได้แต่มันก็เป็นรูปแบบงานที่เราต้องแบบ ต้องเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมันแต่ว่าผมเห็นพวกพี่ๆไลน์แมนเนี่ย ทั้งแก๊สทั้งอะไร ตื่นมาก็ขับรถออกมาแล้ว เช็คแผนที่เช็คว่ารับงานตรงไหนแล้วก็ไป ส่งข้าวส่งของอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเขาก็ได้เงินนะผมว่าเนอะ แล้วเมื่อวานผมมีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อวานซืนเนี่ยวันพฤหัส มันมีเหตุอยู่ว่าผมอะ ต้องรีบเอาออเดอร์จากที่โรงงานแฟนผมมาไปส่ง แล้วผมก็ขายของไปขายของที่ตลาดด้วย แล้วก็เก็บของที่ออเดอร์ไว้ละเก็บไปตั้งหากแล้วแหละ ผมก็ทอดไป พอทอดไปไปตั้งปุ๊บก็มันก็มีคนมาซื้อเราก็เวลาเราก็แบบ ทำเกือบไม่ทัน แล้วสุดท้ายประมาณ6 โมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่งนะผมเซ็ตของที่ออเดอร์ไว้เรียบร้อยหมด แล้วก็ขับรถออกมาเพื่อที่จะ ไปส่งที่โรงงานแฟนผมดูขึ้นไปรับแฟนผมที่บ้านก่อน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ความที่ผม กะไว้แล้วว่าน้ำมันน่ะมันพอ น้ำมันมันหมดกลางทางเลยครับระหว่างที่เราขับ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ ขับอยู่เอ๊ะทำไมมันเหยียบคันเร่งไม่ได้วะ เครื่องมันดับไปเฉยๆมันตื้อๆแล้วผมวิ่งอยู่ประมาณเลน3ด้วยตอนนั้นผมเหยียบเร็วมากเลยคือต้องรีบอะ เพราะความที่เราเร่งเครื่องยนต์มากไปมันก็ต้องกินน้ำมันเพิ่มใช่ป่ะ แล้วน้ำมันมันเหลือน้อยสุดท้ายน้ำมันหมดกลางคันเนี่ย ผมก็ตบรถเข้าเลนซ้ายเลยเปิดไฟกระพริบทิ้งไว้ ของก็ยังอยู่ในรถบ้านก็ยังไม่ถึง สินค้าก็ยังไม่ถึงมือคนกินเอาไงวะเนี่ย งานเข้า ผมก็เลยต้อง เรียกแท็กซี่ครับ เปิดแท็กซี่ตามหลังมาคันหนึ่งโบกเลยแล้วก็ ให้เขาไปส่งที่บ้านก่อนไปรับแฟนแล้วก็เอาของมาส่งที่โรงงานแล้วก็ขับรถกลับมาที่หน้าตรงที่ผมรถจอดอยู่เพื่อ ตรงนั้นตรงข้ามมันมีปั๊มน้ำมันอยู่พอดีแต่คนละเลนกันคนละฟากกัน ปั๊มน้ำมันนะครับสมัยนี้อันนี้ผมบอกว่าเป็นความรู้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะ ขวดเราใส่พลาสติกไปเนี่ย คุณถ้าไปเติมตามร้านตามปั๊มน้ำมันเนี่ย ใส่ขวดเขาไม่ซื้อให้เขาไม่ขายให้นะครับ เขาบอกเลยกล้องวงจรปิดมีอยู่เขาไม่สามารถขายให้เพราะว่าเขากลัว อาจจะในเรื่องของอาชญากรรมหรือว่าเอาไปทำระเบิดขวดอะไรแล้วแต่นะอันนี้ผมเจอกับตัวมันเลยขายไม่ได้ สุดท้ายต้องให้แท็กซี่ขับเข้าไปในซอยมีปั๊มอยู่ปั๊มนะนี่ผมไม่เล่าเอ่ยชื่อนะ ปั๊มอยู่ข้างในถนน นั่นแหละผมถึงที่จะ ซื้อได้ใส่ขวด เนี่ยขวดประมาณเท่านี้ ผมเติมนะเต็มเนี่ย เท่าไหร่วะวันนั้นเติม50 บาทแค่นี้50 บาทนะครับน้ำมัน E20 แล้วก็ผมก็ให้พี่แท็กซี่ขับมาส่งผมที่รถแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดู จนรถติดนั่นแหละแล้วผมก็ขับไปเติมน้ำมันอีกรอบนึง ระหว่างนั้นแหละที่ผมได้คุยกับพี่แท็กซี่นะ พี่แท็กซี่แกก็คุยกับผมดีมากเลยแกก็มีไลน์ของกันนะเป็น LINE MAN หรือไลน์แท็กซี่ เขาก็แนะนำว่าทำไมพี่ไม่ขับรถแบบลองเล่นแบบใช้แอปพลิเคชันใช้ LINE MAN ดูเลยดู เพื่อที่หารายได้เพิ่มขึ้นนะผมว่ามันดีกว่าเขาก็แนะนำไอเดียมาดีมากเลยเนาะ ผมก็ฟังเขาว่า ระหว่างที่เขาคุยกับผมไปเนี่ยมันก็มีงานเข้านะงานที่เขา เข้าในโทรศัพท์เขาตลอดเวลาซึ่งเขานั้นผมยังอยู่รถกับเขาอยู่ ซึ่งทำให้ผมว่าทำไมวะ ผมน่าจะซื้อแท็กซี่มาขับเนาะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีที่มาครับ ตอนนั้นไม่ได้แท็กซี่แต่คันนี้มาก็เนาะก็มันแล้วมาแล้วไปก็ให้มันผ่านไป อย่างน้อยผมก็หลังจากลงจากแท็กซี่คันนั้นมาก็เราก็แลกเบอร์กันเพราะรู้สึกเราคุยกันถูกคอแล้วก็แลกไลน์กัน เขามีอาชีพเสริมก็คือขับนี้แล้วเขายังขับส่งของเนี่ย ของอะไรวะไอ้ ดังๆอยู่อะ พัสดุบริษัทใหญ่ๆมากเลยผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าอะไร นะเขาก็ส่งนะครับ ทำให้ผมมีความคิดว่า ถ้าหากผมจะลองแบบเริ่มจับงานอย่างนี้ดูบ้างนะ มันจะเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าที่ผมดูข่าวมาก็มีนะการติดเชื้อโควิดจากการส่งของใช่ไหม ส่งสินค้าก็มีแล้วก็ จากไรเดอร์ส่งอาหารเขาก็มีติดอยู่ มันก็มีความเสี่ยง อ้าวแล้วผมถามตัวเองว่า ผมออกไปซื้อของที่ตลาดผมเสี่ยงไหมอะผมก็เสี่ยง ผมไปขายของที่ตลาดผมเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาผมเสี่ยงไหม ผมก็เสี่ยง แล้ว เงินที่ผมได้จากลูกค้ามา กี่มือต่อกี่มือจับเงินอะเสี่ยงไหม ก็เสี่ยง คือคำตอบมันก็คือว่าไม่มีอะไรที่มันเสี่ยงมากไปกว่านี้แล้วอะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะลองขับ แบบเป็นไรเดอร์ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง นะอย่างน้อย ถ้ามันจะเสี่ยงมันก็เสี่ยงแหละแต่เราก็ต้องมีวิธีป้องกันใช่ไหมครับว่า เราต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นการ protect ตัวเราอะ แมสเนี่ยอย่างนี้ผมใส่3ชั้นเลยนะ แมสใส่3ชั้นล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยผมก็แอลกอฮอล์ติดรถไว้อย่างผมก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ผมก็มีแอลกอฮอล์อยู่ นะครับ คือไม่ประมาทอะกลับไปบ้านผมก็ล้างมือล้างบ่อยมากอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง เสื้อผ้าผมก็ถอดปุ๊บผมที่ใส่ตะกร้าเลยไปข้างล่างเลย คือเราต้องมีข้อมูลตลอดนะครับอัปเดตตัวเราตลอดเขามี ข้อมูลอะไรมาบอกกับเราบ้างอย่างในตลาดที่ผมขายของอ่ะ เขาจะบอกเลยนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับล้างมือยังไง เขาจะสอนพ่อค้าในนั้นน่ะให้รู้จักการที่จะ อะไรวะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยก่อนกลับไปบ้านเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเอาเชื้อโรคไปติดให้กับคนที่บ้าน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยคลิปนี้นะครับมันก็ อะไรก็ไม่รู้นะแต่อย่างน้อยผมก็ได้ขอคุยหน่อยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ ผมไปฉีดวัคซีนมาแอสตราเซเนกานะครับเข็มแรกแล้ว ตอนแรกมันก็มึนๆเนาะเราก็ไม่เคยหรือว่าอาจจะเพราะ ผมนอนน้อยหรือว่าหรือผมอาจจะตื่นเต้นก็ได้นะ ก็นั่งพักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ ดูอาการไม่เป็นอะไรละก็เลยกลับมาบ้านขับรถมาก็ยังมึนๆอยู่นะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับแต่ผมกำลังเกรงว่า กลับไปบ้านเนี่ยจะมีไข้มีอะไรไหมเนี่ยก็คือตอนกลางคืนนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็ เดี๋ยวเอาเวลาเนี่ยมาคุยกับเพื่อนก่อนนี่คือเข็มแรกของผมแอสตราเซเนกานะครับคือ วันที่7 สิงหาคมนะครับจากที่ผมรอมานานมากเลยนะรอ วัคซีน ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณมารีนานะครับ คุณนุจรีสมานวิบูลย์นะอันนี้เป็นหลานผมเองนะพี่เป็นคน อะไรอ่ะเป็นคนที่แบบ เดินเรื่องให้นะครับในเรื่องการรับวัคซีนนะถ้าไม่ได้หลานคนนี้ก็ผมก็ คงต้องรออีกนานเลยแหละกว่าจะได้ฉีดวัคซีนหรือไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับก็ขอขอบคุณด้วย นะครับก็คลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็บอกเรื่องราวของ การฉีดวัคซีนนะไปฉีดเถอะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ให้ไปหาที่ฉีดซะ กันไม่ดีกว่าแก้นะครับเพราะตัวนี้ยอดพุ่งเลยใช่ไหม20,000 กว่าแล้วคนติด 21,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่แบบ เฮ้ยมันชักจะไม่เข้าท่าแล้วว่ะช้าไปกว่านี้มันก็ไม่ดีใช่ป่ะ แล้วอย่างคนแถวบ้านผมก็ตายเป็นใบไม้ร่วงเมื่อกี้ที่ผมไม่ถามคนข้างๆบ้านเขามาขายของริมถนนพอดีก็เลยถามก็ แสดงความเสียใจกับน้องชายเขาที่เสียก็ถามอาการน้องชายเขาเป็นยังไงก่อนเสีย เขาบอกว่า อาการที่น้องชายเขาเสียเนี่ย ปวดหลัง ไม่มีไข้ตัวไม่ร้อนแต่ปวดหลังมาก หลังจากนั้น3 วันตาย โอ้โหแบบเป็นเฮ้ย แสดงว่าอย่างนี้อีกหน่อยเนี่ยถ้าเราจะตายด้วยโควิดไม่ใช่ไม่ต้องเราต้องมีไข้แล้วดิ หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราติดโควิดแล้วหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ย เกิดกลับไปบ้านไม่มีแสดงอาการจู่ๆก็หายใจไม่ออกแล้วตายเลยเหรอ มันก็น่ากลัวอยู่เนาะ นะครับผมก็เลยว่าเนาะ ก็อยากจะแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองนะครับ ลองเช็คสำรวจ ตัวเองบ่อยๆ ไอไหมเจ็บคอไหมตื่นมาเป็นยังไงเนี่ยผมนี่ทุกวันนะ เช็คอาการวันต่อวันเลยกลางคืนนอนตื่นมาเจ็บคอไหมมีไข้ไหมวะ อะไรอย่างเงี้ยถามเองตลอดนะครับ ร้อนเลย นะก็บอกเพื่อนๆไว้กันนะครับว่า ดูแลตัวเองให้ดีนะครับก็วันนี้มาบอกเรื่องของ การฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจหารายได้พิเศษก็ ลองดู จะงานอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันได้เงินทำไปเลยค้าขาย งานอิสระหรือว่าจะเป็นไลน์แมนนะ ขับไรเดอร์อันนี้หาช่องทางของตัวเองนะครับและแต่ละคนแล้วกันว่าเลือกที่จะทำแบบไหนนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เป็นการทักทายกันนะวันเสาร์ที่7สิงหาคมนะครับก็คุยกันเนาะ ก็ ผมก็อยากบอกกับเพื่อนแค่นี้แหละก็อย่างน้อยอีกอย่างนึงว่าผมฉีดวัคซีนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผม ก็แต่ว่าเราก็ยังรักษาระยะห่างกันเหมือนเดิมแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับโอเคคลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะวันนี้รบกวนเพื่อนๆมานานแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บาย